พี่น้องมาเบิ่งปลาขึ้น
บ่เสือบ่เสือไปงมมาให้เบิ่งเท่ากัน
พี่น้องมาเบิ่งปลาขึ้นฝนตก
บ่เสือไปงมมาให้เบิ่งเท่ากัน
ปลาขึ้นน้ำขึ้น อู้พี่เหลือเฮ้ยจะจวดอู้หูหูหูอยู่กระเทนน่ะเห็นบ่พี่น้อง อยู่กระเทนนี่เห็นบ่ ยุบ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 อยู่บนน่ะเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พี่น้อง แม่นเบิดได้นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกว่างอันเสาบางเทงเบิ่งเพิ่นงมมาแป๊บเดียว เนี่ยเพิ่นงมมาแป๊บเดียวนะคะไม่ถึงสิบห้านาทีด้วยนะ เบิ่งไปแล้วค่ะงมบอกว่าหอสิบห้านาทีซ้ำเต็มถุงแยงแล้ว งมเอาเด้อค่ะเด้อเบิ่งเอาอย่าไล่ตาเด้อพุ่น พี่น้องเบิ่ง ยุบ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 อันผู้นั้นลากป่ามาเด้อค่ะ เห็นบ่ สิพาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เฮาฮู้เฮาฮู้แหละฮะนะเฮาก็สวิงมานำกันฝนตกนั่น
บรรยากาศเลิศเลิศ
ก็ส่วนเอาส่วนเอาลวด
พี่น้องเบิ่งแน่เบิ่งซอยข่อยแน่ป่าขึ้น หมูป่าขาวได้น่ะยุบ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 อยู่แล้วหิมกันแท่น่ะ ยุบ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 นี่แม่นเบิดเด้อนี่พี่น้องมีได้เหลียงเด้อป่าเขื่อนลำปาวเด้อค่ะ ป่าหางเขื่อนลำปาวจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งในอันทางพร้อมเนาะ เพิ่นลากห่างป่ามาแล้ว โอ้
นี่กำลังตึกอยู่นี่
เออใส่ใส่ใส่
เดี๋ยว เดี๋ยว
ต้องซูมเบิ่งเนาะ
ซุ่มบ่เห็นเนาะนี่แล่น
นี่เห็นแลนยุบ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 อยู่พี่น้องไม่เห็นตัวมันเด้อ
เดี๋ยว เป็นหมู่หมู่อยู่นี่ กำลังตึกอยู่นี่
แม่นเบิร์ดอยู่หิมกระแตน่ะนะบ้าว
เออ เออมันแล่นขึ้นจุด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 อยู่ในห้องหน่อยน่ะ
อ่ะเพิ่นอันนี้ตึกสะดุ้งนะค่ะตึกตอนตึกสะดุ้งไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งซ้ำ
อ่า
ย่างมาแล้ว
ตะวันปนินถึกบาซี่กันน้ำปนินเลยตัว
โอ้บรรยากาศตอนกำลังจะค่ำ ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งตอนบรรยากาศใกล้จะค่ำค่ะพี่น้องเบิ่ง ตะวันก็จะตกดินแล้ว เบิ่งอันนี้คือ
โอ้ยแบก
ป่ายกจะลุงเด้อค่ะพุ่นแบกค่ะโอ้โห แบกซอยเพิ่นไม่ห่างนะ <laughs>
เอา
แบกค่ะแบกโอ้โหดู
ปล่อยมา ไป
ตอนตอนตึกบ่ได้เบิ่งเด้อค่ะป่างมเด้อนี่พี่น้องบ่ได้ตึกสะดุ้งเด้อป่าจับเอาเด้อค่ะนี่ แบกละจ้า โอ้โหนะคะ สี่สิบโลบอกว่า จักโลนะเฮ้ยซ้ำนะ
เป็นยินอยู่ละสาวเลย
<laughs> ไปเบิ่งป่าอยู่ทางพร้อม ไปเบิ่งป่าอยู่ทางพร้อมพี่น้อง
สาว
แล้วพาไปย่างเบิ่งป่าอยู่ทางพร้อม
เดี๋ยวเอาไปไม่ได้นะเราไปเขาจะบอกรับมา
เบิ่งค่ะ อ๋อแลนน้ำเพิ่นกัน
อันนี้ก็อยาก
เมื่อกี้ขอยบ่เลยกดถ่าย
ลงมาถึงอะไร
แบะละค่ะอันนี้ป่างมเด้อ ป่างมมันจับเอามันแล่นขึ้นน้ำไฮนา เดี๋ยวจะพาไปดูในถังด้วย พาไปเบิ่งในถังพร้อมพี่น้อง มื้อนี้วันที่สี่
แต่นั่นมันคือว่าอยากได้ก็
สี่อะไรอะสี่มิถุนาเหรอ
วิ่งมาเลย เอาตัววิ่งมานำ
เดือนยังฮึ
ว่าเอาขึ้นเท่า
โอ้โห
เขานั่น
งมเอานะเนี่ยขนาดงมมันก็ได้
เขานั่นว่า
เยอะขนาดนี้
หมูแรงมา
อันนี้ตึกสะดุ้งค่ะปะนี้
หมูแรงไปอีกว่าจะ ตัวดีพวกว่า
อยู่ในถัง ตอนตึกไปได้เฮอเบิ่งเด้อพี่น้อง
เอาทั้งวะ
นี่ค่ะ
เขาก็ได้
ปลานิลในถัง
ข้าวเดียวเนาะ
โอเค
ปลากระต่ายเฮ็ดเฮ็ด
ถังอันนี้สี่สิบโลเบาๆ
เฮ็ดปลาร้า
โอเคค่ะ
มาหากัน
โอเคเนาะค่ะเนาะ
เก็บเอาหากันได้ได้สองโล
เบิ่งบรรยากาศวิวบรรยากาศมากุบป่าค่ะ
ใส่เสือได้แล้ว
มาคุบเอ่อ
ว่าต่อสักคนวะ
มากับป่าจากป่าน้ำไหล โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะเจ้าค่ะ นะ <laughs> ไปเลยเด้อพี่น้องกลับก่อนเอาปลาไปโคก่อนมาที่นี่นะ เอาปลาไปคั่วซอยกันก่อนค่ะคลิปนี้เจอกันซ้ำนี่จ้าบ๊ายบาย เดี๋ยวถ้ามามือหน้าสิถ่ายให้เบิ้ง ถ้ามามือหน้าละถ่ายให้เบิ้งอีเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะห้านาทีพอจบเออ บ๊ายบาย